นี่ก็เป็นคำถามจากทางบ้าน ปล่อยวางความคาดหวังอย่างไรดี ก็ต้องเข้าใจว่าความคาดหวังเนี่ย จริงๆก็ไม่ใช่สิ่งที่เสียหายไปซะทั้งหมด ความคาดหวังเนี่ยก็เหมือนกับเป็นเป้าหมาย พยายามใช้สติปัญญาให้เห็นว่าความคาดหวังนี่คือเป้าหมาย หลังจากเรามีเป้าหมายแล้วเนี่ย เราต้องวางเป้าหมายแล้วมาอยู่กับปัจจุบัน ปัจจุบันก็คือการจะทำอย่างไรให้ไปถึงเป้าหมายนั้น ยกตัวอย่างเช่นเราจะขับรถไป เชียงใหม่ เชียงใหม่คือเป้าหมายคือความคาดหวังหวังว่าเราจะไปถึงเชียงใหม่ แต่ปัจจุบันที่จะไปถึงเนี่ยก็คือถนนที่เราจะขับไป เราจะต้องใช้สติเนี่ยดึงมาอยู่กับปัจจุบันคือการขับรถบนเส้นทาง ที่จะไปเชียงใหม่ แต่ถ้าใจเราเนี่ยยังคุ้มคิดอยู่กับเชียงใหม่ ขณะขับไปก็คุ้มคิดอยู่กับเชียงใหม่ อย่างเนี้ย เราจะยึดติดอยู่กับความคาดหวังแล้วละเลยปัจจุบัน ใจมันไม่อยู่กันในปัจจุบัน ลังแต่จะหาทุกข์เข้าหา ปัจจุบันซะอีก กลายเป็นว่าจะไม่ถึงเป้าหมาย ด้วยความที่จิตใจเนี่ยหมกมุ่นอยู่กับความคาดหวัง แต่ถ้าจิตใจเราตั้งมั่นอยู่กับถนน ระวังอุบัติเหตุ รู้จักเบรก รู้จักเร่งตามสถานการณ์ในปัจจุบัน เป้าหมายไม่หนีไปไหน เราย่อมเข้าถึงเป้าหมายเสมอนะครับ